ชื่อเพลงว่าถ้าหากจากพี่ตู่ภพธรนะครับก่อนหน้านั้นคือไม่ว่างคือข้ออ้างของคนหมดใจเพลงเก่าจากเต้นนรารักษ์นะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาพร้อมกับ Horo Social กับ DJ ก๊อตนะครับตอนนี้ทักทายคุณผู้ฟังที่ดูผ่านไลฟ์สดๆของเราอยู่ด้วย Facebook Live แล้วก็ YouTube Channel 94 FM Club ด้วยนะครับวันนี้ topic ของเราจะว่าด้วยเรื่องราวของการพกเงินก้นถุงนะครับคุณเกิดปีไหนต้องพกแบงค์อะไรแล้วก็ลงท้ายด้วยเลขอะไรเพื่อที่จะให้เงินตุงเป๋าเต็มเฮงเฮงกันตลอดทั้งปีนี้นะฮะ
94 FM คุณกำลังฟัง
จริงๆก็มีทั้ง12ปีนักกษัตริย์เลยนะแต่วันนี้จะพูด12ปีนักกษัตริย์น่าจะเวลาไม่ทัน
และสากล
<laughs> เอาอย่างนี้ละกันคุณผู้ฟัง
FM
คุณเกิดปีนักกษัตริย์ไหนนะครับจะเป็นปีชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงคุณเกิดปีไหนแล้วก็อยากจะรู้นะฮะว่าต้องพกเงินขวัญถุงก้นถุงอ่ะเป็นแบงค์อะไรคุณส่งไลน์มาดีกว่านะครับทางไลน์ของเราที่ ID 94 FM Club ว่าคุณเกิดปีนักกษัตริย์ปีนี้แล้วเดี๋ยวก็จะกลับมาสุ่มอ่านให้ว่าปีเกิดของคุณเนี่ยต้องพกแบงค์อะไรถึงจะเฮงถึงจะปังมีเงินเต็มกระเป๋าทั้งปี 2564 ปีนี้เป็นความเชื่อนะครับคุณผู้ฟังเกิดปีไหนส่งไลน์มาไลน์ทาง ID 94 FM Club แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอ่านคำทำนายให้ฟังกันนะครับ
อะอย่าบอกนะ ว่าคุณลืมใส่หน้ากากอนามัยระลอกสองไม่มา ถ้าทุกคนร่วมใจ ใส่หน้ากากอนามัย อยู่ห่างกันไว้ ใช้เจลล้างมือ 94 FM Club อยากให้คุณใช้ชีวิตแบบใหม่ เพื่อความปลอดภัยของทุกคน
สิวผุดไม่หยุดเลยหงุดหงิดอ่ะ
ปรึกษาดังอันคลินิกสิจ๊ะ ดังอันคลินิก พร้อมตรวจโรคทั่วไป ตรงข้ามบิ๊กซีเอ็กซ์ตร้าหาดใหญ่ 10 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มทุกวัน 094 236 9236
หนังสืออนุมัติเลขที่คระคังสอเสือพอพานจุดสอเสือขอไข่ 5/2564 บ้านใหม่ใกล้เมืองราคาไม่เกินเอื้อมแค่2ล้านนิดๆก็ซื้อบ้านสุธาทิพย์ได้ทาวน์เฮาส์ราคาเบาเบาสุธาทิพย์เขามีหลายทำเลน้ำไม่ท่วมสุธาทิพย์ควนสันติเส้นสีภูตัดใหม่และคึกฤทธิ์4เฟส2ก็แค่ 2.09 ล้านเท่านั้นแล้วยังมีสุธาทิพย์คลองร5เฟส6แค่2ล้านสุธาทิพย์ตำรับอีสาน 1.8 ล้านสุธาทิพย์โคกเมา2แค่ 1.75 ล้านราคาแบบนี้หาไม่ง่ายแล้วนะครับนัดดูบ้าน 086-490-5927 Facebook โครงการบ้านสุธาทิพย์หาดใหญ่บ้านดีที่คุ้มค่าในสังคมที่น่าอยู่ต้องบ้านสุธาทิพย์ซื้อเลย
ได้ฤกษ์แต่งแล้ว แต่ช่วงนี้ยังจัดงานไม่ได้
ก็เอาอย่างนี้สิ พ่อว่าทำพิธีตามฤกษ์ไปก่อน แล้วค่อยจัดงานฉลองก็ได้
เพราะแหวนแต่งงานจะเป็นสิ่งสำคัญที่จะอยู่กับคุณตลอดไป อมรินีเจมส์ที่หนึ่งเรื่องแหวนแต่งงาน เพิ่มช่องทางออนไลน์ให้คุณช็อปสะดวกง่าย จะแชทจะโทรหรือวิดีโอคอลกับทีม staff อมรินีเจมส์แอดมินตอบไว มีบริการส่งถึงบ้าน โปรโมชั่นพิเศษรออยู่ หรือผ่อนไม่มีดอกด้วยโปรแกรมออมเพชร เป็นเจ้าของเพชรได้ง่ายขึ้น คลิกเลยที่ Facebook อมรินีเจมส์หาดใหญ่ หรือแอดไลน์ @อมรินีเจมส์
สแน็คดีๆ ที่ไม่ได้มีแค่ความกรอบ ปลากรอบทวีวงศ์เคี้ยวกรอบตอบโจทย์ได้ประโยชน์จากเนื้อปลาแท้ โปรตีนสูง ไขมันต่ำ คัดสรรวัตถุดิบคุณภาพจากทะเล แค่ฉีกซอง ก็หอมกรอบอร่อย ปลากรอบทวีวงศ์สแน็คดีๆ ของดีประจำท้องถิ่น ซื้อกินก็ฟิน ซื้อฝากก็เฟี้ยว แค่ซองละ 25 บาท กรอบกรุบหยุดไม่อยู่ ต้องปลากรอบทวีวงศ์บนซองมีรูปปลาคู่สีแดง หยิบเลย ที่เซเว่นทุกสาขาทั่วภาคใต้
ดีลไหนที่ว่าดี โค้ดไหนที่ว่าเด็ด อัพโปรฮอตฮอตคุ้มคุ้มช่วง ชวนคลับจัดโปร กับดีเจหลิน ตามฟังทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายโมงครึ่ง สายกิน สายเที่ยว สายช็อป ไม่ควรพลาด
สังเกตดูนะฮะคุณผู้ฟังถ้าเป็น Horo Social เรื่องเกี่ยวกับความเชื่อเงินเงินทองทองคุณจะให้ความสำคัญเยอะมาก <laughs> สนใจกันเพียบเลยอ่ะแน่อยากจะรวยอยากจะเฮงกันใช่ไหมล่ะโอเคโอเคก็จะได้รู้ไว้ว่า topic แบบนี้คุณชอบจะได้ไปหามาอีกนะฮะเอาล่ะครับสำหรับตอนนี้ได้เวลาแล้วสำหรับช่วง Horo Social กับ DJ ก๊อตนะครับ
Holo Holo Social Holo Social
Horo Social วันนี้เนี่ยนะฮะ topic ของเรานั่นก็คือว่าด้วยเรื่องราวของการพกเงินก้นถุงหรือว่าหลายคนอาจจะเรียกว่าเงินขวัญถุงก็ได้นะครับคราวนี้เงินก้นถุงคืออะไรนะครับต้องบอกก่อนว่าเงินก้นถุงอ่ะคือธนบัตรนะฮะที่คุณควรจะมีติดกระเป๋าไว้แล้วไม่ต้องจ่ายนะฮะให้มีติดกระเป๋าไว้เฉยๆเลยห้ามใช้เด็ดขาดเพราะเขามีความเชื่อว่าใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์แล้วเนี่ยจะเสริมสิริมงคลบางคนมีความเชื่อว่าการที่เรามีเงินก้นถุงอยู่ในกระเป๋าสตางค์ตลอดนั่นแปลว่าเราไม่ได้ปล่อยให้กระเป๋าตังค์ของเราว่างเปล่านั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเราจะมีความเชื่อนะฮะว่าแต่ละปีเนี่ยแต่ละปีนักกษัตริย์นะฮะเขาจะต้องมีการพกแบงค์อะไรลงท้ายด้วยเลขอะไรเพื่อเป็นการดึงดูดเงินเรียกเงินเรียกทองเข้าสู่กระเป๋าสตางค์ของเจ้าของนะครับซึ่งแต่ละปีนักกษัตริย์เนี่ยก็จะมีธนบัตรแล้วก็ตัวเลขที่ถูกโฉลกไม่เหมือนกันนะในแต่ละปีปีนี้ขึ้นปีใหม่ 2564 ก็มาอัปเดตกันก็ไปได้ข้อมูลมาจากแฟนเพจ Pop Here นะครับเอาล่ะคุณผู้ฟังส่งมาเยอะมากแต่ว่าวันนี้ ขอเป็น 6 ปีนักกษัตริย์ก่อนละกันนะฮะ โดยที่บอกโดยไม่เรียงลำดับความรวดเร็วละกันนะฮะ ปีแรกที่ส่งมานะฮะ ก็คือปีเถาะนะฮะ ปีเถาะคุณผู้ฟังส่งมาว่าเกิดปีเถาะ คนเกิดปีเถาะนะครับ เขาบอกว่าให้พกแบงค์ร้อยที่ลงท้ายด้วยเลข 6 นะฮะ ปีเถาะแบงค์ร้อยลงท้ายด้วยเลข 6 นะครับ ต่อไปปีมะเมีย ปีมะเมียพกแบงค์20 ที่ลงท้ายด้วยเลข 6 ครับ มะเมียพกแบงค์20 ลงท้ายด้วยเลข 6 ปีฉลู ปีฉลูพกแบงค์50 อาจจะหายากหน่อย แล้วลงท้ายด้วยเลข 2 ปีฉลูแบงค์50 ลงท้ายด้วยเลข 2 นะครับ ปีขาน ปีขานเขาให้พกแบงค์20 ลงท้ายด้วยเลข 5 ปีขานพกแบงค์20 ลงท้ายด้วยเลข 5 ปีมะโรง มีคนเกิดปีมะโรงปีเดียวกับก๊อตด้วย ปีมะโรงพกแบงค์50 นะฮะ อาจจะหายากหน่อยสำหรับแบงค์50 แล้วต้องเป็นแบงค์50 ที่ลงท้ายด้วยเลข 3 นะฮะ มะโรงแบงค์50 ลงท้ายด้วยเลข 3 และปิดท้ายปีที่ 6สำหรับวันนี้ ปีจอครับ คนที่เกิดปีจอให้พกแบงค์ร้อยที่ลงท้ายด้วยเลข 0 ปีจอพกแบงค์ร้อยที่ลงท้ายด้วยเลข 0 ครับ คุณผู้ฟัง
94 FM
คุณกำลัง
วันนี้เปิดไป 6 แผ่นป้ายสำหรับปีนักกษัตริย์นะ ที่เปิดไปแล้วมีมะเมีย ฉลู ขาน เถาะ
สากล
มะโรงจอนะฮะ
4 F
ส่วนปีอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ติดตามกันใน EP ที่ 2 นะครับ ก็จะกลับมาอัปเดตกันว่าปีที่เหลือเช่น ปีชวด ปีมะแม ปีวอก ปีระกา ปีเหล่านี้นะฮะ แล้วก็อีก2 ปีนะฮะ ว่าควรจะพกเงินขวัญถุงแบงค์อะไร แล้วก็ลงท้ายด้วยเลขอะไร วันนี้ถ้าเกิดว่าใครฟังอยู่แล้วแบบอยากจะแชร์เรื่องราวแบบนี้ให้เพื่อนๆได้ติดตามกัน คุณสามารถไปแชร์ได้เลยนะใน Facebook ของ 94 FM Club แล้วก็ YouTube Channel 94 FM Club สามารถไปฟังย้อนหลัง Horo Social ทุกๆ EP กับก๊อตได้เช่นกันนะครับ พรุ่งนี้มาติดตามฟังกันสำหรับ EP ที่ 2 เกี่ยวกับเรื่องของเงินขวัญถุง หวังว่าคุณจะชอบ topic แบบนี้ และย้ำเสมอว่านี่คือเรื่องราวของความเชื่อ อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ